สวัสดีครับคุณผู้ชม ในเช้าวันใหม่อากาศกำลังเย็นสบายๆ ตรงไหนมีฝนตกบ้าง รายงานกันด้วยนะครับ อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีข่าวสารข้อมูลใหม่ๆ และจะเป็นคิวงานที่น่าสนใจของหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต มาแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ทราบกันทั่วถึงนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ และขอประชาสัมพันธ์ไปในตัวด้วยนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นที่ เจ เจ Mall ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง และจะเป็นการรวมเอาสินค้าขึ้นชื่อและโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ของเมืองใต้มากกว่า ห้าสิบ บูธกันเลยทีเดียวนะครับ ให้ชาวกรุงได้ช็อปและอุดหนุนได้เต็มที่เลยนะครับ และจะมีสินค้าขึ้นชื่ออาทิเช่น ส้มโอทับทิมสยามปากพนัง ที่มีที่เดียวที่ปลูกและหวานจากนครศรีธรรมราช หอยนางรมสุราษฎร์ อาหารทะเลแปรรูป กาแฟชั้นดีจากชุมพรนะครับ พริกแกงใต้ เครื่องจักสาน ย่านลิเภา งานจักสานกระจูด ผ้าทอผ้ายกเมืองนคร ผ้าบาติก ผ้าบาเต๊ะ เครื่องประดับมุก และผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ และที่สำคัญภายในงานในวันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมนะครับจะได้พบกับมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต และชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมเมืองใต้ และจะมีสินค้านาทีทองอีกด้วยนะครับ ในงานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ เขตจตุจักร กรุงเทพ และจัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับในวันที่ สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป มาพบและให้กำลังใจหนุ่มไรอัลมากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ